สวัสดีครับกลับมาพบกับผม P.PRAROP ศูนย์ติวราชการพัทลุง ซึ่งในแต่ละวัน ผมก็จะมีข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับการสอบบรรจุก็รับราชการ ตลอดจนสรุปเนื้อหาแนวข้อสอบ มาบอกเล่าให้กับทุกคนได้รับชมรับฟัง เพื่อประโยชน์ในการสอบบรรจุก็รับราชการ สำหรับวันนี้ มีเรื่องอะไร เราไปติดตามกัน นะครับก็สวัสดีนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้เราก็จะมาดูกันในส่วนของข้อสอบพรบลักษณะปกครองท้องที่นะครับพ.ศ. 2457 นะครับก็ เริ่มกันในส่วนของคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับสำหรับแนวข้อสอบเราก็มาดูไปพร้อมกัน ในข้อที่1นะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เอาปากกาก่อนนะครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สาพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ขึ้นในปีใดนะครับกไก่พศ2435ขไข่2540กควาย2545งองูนะครับ2450จอจาน2455นะครับสำหรับในส่วนนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องจำหนึ่งก็คือจำปีพศด้วยแล้วก็2นะครับก็จะต้องจำปีรศนะครับปีรัตนโกสินทร์ศกด้วยเพราะฉะนั้นในส่วนของ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5นะครับได้ให้มีการทดลองการปกครองท้องที่ขึ้นมาก่อนพอหลังจากนั้นก็ได้มีการตราพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ขึ้นนะครับซึ่งก็จะตรงกับ ในส่วนของพศ2440หรือตรงกับรศ116นั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูกันในส่วนของข้อที่2การห้ามยกเลิกตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับเกิดขึ้นในพรบลักษณะปกครองท้องที่ฉบับใด สำหรับในส่วนของการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับพรบลักษณะปกครองท้องที่เหมือนกับใน ที่ได้คุยกันในส่วนของเนื้อหาแล้วนะครับว่ามันแก้ไขเพิ่มเติมฉบับล่าสุดก็คือฉบับที่12พศ2552แล้วก็หลังจากนั้นก็มี การแก้ไขนะครับแต่ไม่ได้เป็นการแก้พรบแต่แก้กฎหมายอื่นแล้วมามีผลนะครับนั่นก็คือในส่วนของประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติแล้วก็คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับในส่วนของการ ฉบับที่สำคัญนะครับก็โดยเฉพาะในเรื่องของการห้ามยกเลิกตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะมันเกิดขึ้นภายหลังจากที่มีการ ออกพรบเทศบาลออกมานะครับให้มีการ ยกเลิกนะครับตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านในเขตของเทศบาลเมืองเทศบาลนครนะครับเมื่อพ้นกำหนด1ปีหลังจากที่มีการจัดตั้งขึ้นมาแล้วก็ในส่วนของเทศบาลตำบลถ้าเกิดพิจารณาแล้วเห็นว่าการดำรงอยู่ของตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะไม่จำเป็นต้องดำรงอยู่ก็สามารถที่จะยุบได้นะครับซึ่งก็จะเป็นไปตามพรบลักษณะปกครองท้องที่ฉบับที่12พศ 2552 ต่อไปข้อที่ 3 ข้อใดต่อไปนี้คือบ้านตามพรบลักษณะปกครองท้องที่ 2457 นะครับนิยามคำว่าบ้านเนี่ยนะครับในส่วนของข้อสอบที่เราจะไปใช้ในการสอบตำแหน่งปลัดอำเภอกันนะครับก็จะมีบ้านอยู่2พรบนะครับก็คือพรบการทะเบียนราษฎร์แล้วก็พรบลักษณะปกครองท้องที่ซึ่งในส่วนของวัตถุประสงค์นะครับ ของพรบทั้งสองฉบับเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับวัตถุประสงค์ในพรบลักษณะปกครองที่ออกมาเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการ ปกครองดูแลนะครับ ในส่วนของพรบการทะเบียนราษฎร์นะครับก็คือออกมาเพื่อที่จะในเรื่องของการทำสัมมโนต่างๆนะครับเรื่องของการเก็บข้อมูลอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นในเมื่อเจตนารมณ์ของกฎหมายมันต่างกันวัตถุประสงค์ของการออกกฎหมายมันต่างกันนะครับบทนิยามมันจึงมีความแตกต่างกันนั่นเอง นะครับ บ้านตามพรบลักษณะปกครองท้องที่เนี่ยเพื่อที่จะไปปกครองดูแลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไอ้บ้านไหนที่มันมีคนปกครองดูแลอยู่แล้วมันก็ไม่ใช่บ้านตามพรบลักษณะปกครองท้องที่นะครับที่มีหน่วยงานราชการปกครองดูแลอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น อาคารโรงเรือนสถานที่ต่างๆนะครับ ตามพรบลักษณะตามพรบ การทะเบียนราษฎร์เนี่ยอย่างเช่นอาคารราชการต่างๆนะครับอันเนี้ยถือว่าเป็นบ้านตามพรบการทะเบียนราษฎร์แต่ไม่ใช่บ้านตามพรบลักษณะปกครองท้องที่ เรามาดูกันที่ข้อกอไก่นะครับแพขนานยนต์ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งมีเจ้าหน้าที่อยู่เฝ้าทุกคืนนะครับเจ้าหน้าที่อยู่นอนเฝ้าอยู่บนแพขนานยนต์นะครับขององค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งใช้ในการข้ามฟากนะครับใช่หรือไม่ ต่อไปนะครับ รถบ้านซึ่งเร่ขายของภายในเขตอำเภอ คอควายนะครับตู้สินค้าที่ดัดแปลงเป็นที่อยู่อาศัยและมีคนอยู่ประจำ งองูก็กอและขอถูกจอจานถูกทั้งกอขอและคอ ในส่วนของบ้านเนี่ยนะครับมันบทนิยามของมันก็คือมันเป็น เรือนนะครับเรือนก็คือไอ้ที่มันก่อสร้างขึ้นมาเป็นหลังๆนะครับก่อสร้างขึ้นมาเป็นหลังๆมีหลังคามีฝาบ้านมีพื้นนะครับอันนี้คือตัวของเรือนนะครับที่ใช้สำหรับการอยู่อาศัยแล้วมันก็จะต้องเป็นเรือนที่ เป็นเรือนเป็นสิ่งก่อสร้างขึ้นมาแล้วก็ใช้เป็นที่อยู่อาศัยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ในส่วนของรถบ้านเนี่ยนะครับรถบ้าน ซึ่งเร่ขายของภายในเขตอำเภอนะครับมันไม่มีลักษณะของความเป็นเรือนนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ได้จอดประจำที่ด้วยมันใช้ในการเร่ขายของอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้บอกว่าเขาใช้ในการอยู่อาศัยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ได้อยู่อาศัยนะครับมันก็ ไม่เป็นไปตามบทนิยามของคำว่าบ้านตามพรบลักษณะปกครองท้องที่อยู่แล้วนะครับแพขนานยนต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดที่เฝ้า มีคนเฝ้าอยู่ทุกคืนนะครับมีคนเฝ้าตรงนี้ก็คือมันไม่ใช่ลักษณะของการอยู่อาศัยหนึ่งนะครับสองนะครับ แพขนานยนต์เนี่ย มันต้องเป็นแพขนานยนต์ที่จอดประจำที่แล้วก็ เหมือนที่บอกในเบื้องต้นนะครับพรบลักษณะปกครองท้องที่ใช้สำหรับการไปปกครองดูแลอันนี้มันเป็นของหน่วยงานราชการเพราะฉะนั้นมันไม่เข้าบทนิยามของคำว่าบ้านตามพรบลักษณะปกครองท้องที่อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของข้อคอควายนะครับตู้สินค้า ที่ดัดแปลงเป็นที่อยู่อาศัยและมีคนอยู่ประจำ นะครับตู้สินค้านะครับมันก็เข้าในลักษณะของคำว่า เรือนคือสิ่งปลูกสร้างขึ้นมานะครับมีหลังคามีฝาแล้วก็ใช้อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับถึงแม้มันจะเป็นตู้สินค้าก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าเขาใช้ในการอยู่อาศัย นะครับมันมีฝามันมีหลังคาอยู่อาศัยได้ก็ถือว่า เป็นบ้านตามพรบลักษณะปกครองท้องที่เพราะฉะนั้นโจทย์ถามว่าข้อใดต่อไปนี้คือบ้านตามพรบลักษณะปกครองท้องที่ข้อคอควายจึงเป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ ต่อไปในส่วนของข้อที่ 4 ข้อใดต่อไปนี้คือเช่าบ้านตามพรบลักษณะปกครองท้องที่ นะครับก็มีเขียนพิมพ์ผิดอยู่บ้างนะครับ กอไก่นายกนายกนะครับผู้เช่าห้องแถวจากนายขอ คือเจ้าบ้าน นะครับเจ้าบ้านคืออะไรคือผู้ปกครองดูแลบ้านนะครับไม่ว่าจะอยู่ในฐานะของเจ้าของอยู่ในฐานะของผู้เช่าอยู่ในฐานะของผู้อาศัยซึ่งใช้สิทธิ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะครับนายกผู้เช่าห้องแถวจากนายขอนะครับ นายกเนี่ยอยู่อาศัยเพราะฉะนั้นอยู่อาศัยในฐานะของ ความเป็นผู้เช่านะครับก็ถือว่าเป็นเจ้าบ้าน นายขอเจ้าของห้องแถวที่นายกเช่านะครับนายกไปเช่าซะแล้วนะครับแล้วนายขอเนี่ยไม่ได้อยู่อาศัยเองนะครับแล้วห้องเนี้ยนายขอ นายกนะครับเช่าไปแล้วเพราะฉะนั้นนะครับนายขอก็ไม่ใช่เจ้าบ้าน นะครับไม่ใช่เจ้าบ้านแล้วนะครับเพราะไอ้ตัวบ้านเนี้ย นายกเช่าไปแล้ว ในบ้านหนึ่งหลังมันจะมีเช่าบ้านได้หนึ่งคนนะครับแต่ถ้าห้องไหนที่มันว่างอยู่อันนั้นนายขอในฐานะที่เป็นเจ้าของห้องแถวเนี่ยก็เป็นเจ้าบ้านไปนะครับ ต่อไปนะครับข้อคอควาย นายอนะครับผู้อำนวยการโรงเรียน ในเมื่อคำว่าบ้านนะครับมันไม่รวมถึงบ้านมันไม่รวมถึงวัดโรงเรียนนะครับที่ทำการไปรษณีย์ก็คือหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในเมื่อตัวโรงเรียนมันไม่ใช่บ้าน ผู้อำนวยการโรงเรียนก็ไม่ใช่เจ้าบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นข้อใดต่อไปนี้คือเจ้าบ้านคำตอบก็คือข้อคอไก่ ต่อไปนะครับเรามาดูกันที่ข้อที่ 5 การกำหนดเขตหมู่บ้านตามพรบลักษณะปกครองท้องที่ให้ถือเกณฑ์ ของอะไรนะครับ กอไก่นะครับ จำนวนบ้าน การกำหนดเขตนะครับการกำหนดเขตอันนี้ไม่ใช่ว่าการตั้งหมู่บ้านนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่การกำหนดเขตเพราะฉะนั้นในการกำหนดเขตเนี้ยนะครับในการกำหนดเขตตรงเนี้ย เขาบอกว่าให้ถือตามเกณฑ์ของอะไรนะครับ กอไก่จำนวนบ้าน ล้อมวงมาเลยว่าตรงเนี้ยได้120บ้านแล้วก็เอาเขต ตรงที่มันเป็นบ้านอยู่ ขอไข่ขนาดพื้นที่2ตาราง5ตารางกิโลเมตรนะครับถือเป็น1บ้านใช่หรือไม่กอควายความสะดวกแก่การปกครองงองูจำนวนคนจอจานถูกทุกข้อนะครับสำหรับข้อนี้นะครับมันก็จะเป็นไปตามในส่วนของบทบัญญัติในมาตราที่8นะครับของพรบลักษณะปกครองท้องที่นะครับซึ่งก็บอกว่า ในเรื่องของการกำหนดเขต นะครับการกำหนดเขตหมู่บ้านเนี้ยนะครับให้ถือเอาความสะดวกแก่การปกครองเป็นประมาณเพราะฉะนั้นนะครับคำตอบที่ถูกต้องสำหรับข้อที่5ก็คือข้อคอควาย ต่อไปข้อที่6ตามพรบลักษณะปกครองท้องที่กรณีมีคนอยู่รวมกันมากให้ถือจำนวนคนเป็นสำคัญประมาณกี่คนเป็นหนึ่งหมู่บ้านนะครับก็ในเรื่องของการ กำหนด การตั้งหมู่บ้านนะครับ การตั้งตำบล มันก็จะมีอยู่2ลักษณะก็คือเกณฑ์เรื่องของความหนาแน่นแล้วก็เกณฑ์เรื่องของความห่างไกลเพราะฉะนั้นก็บอกว่าตามพรบลักษณะปกครองท้องที่กรณีที่มีคนรวมกันอยู่มากก็คือเกณฑ์ของความหนาแน่นนะครับให้ถือจำนวนเป็นสำคัญ จำนวนคนเป็น สำคัญประมาณกี่คนเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับตามพรบลักษณะปกครองท้องที่เพราะมันจะมีอยู่2ตามก็คือตามมติครม.กับตามพรบลักษณะปกครองท้องที่เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอก็ตอบสอบนะครับก็วงไว้เลยว่าเขาถามที่พรบลักษณะปกครองท้องที่นะครับซึ่ง กอไก่นะครับ100คนขอไข่120คนกอควาย180คนงองู200คนจอจานนะครับ240คน คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้ององูนะครับ200คน ต่อไปข้อที่7ตามพรบลักษณะปกครองท้องที่กรณีเป็นชุมชนห่างไกลจำนวนบ้านไม่ต่ำกว่ากี่บ้านสามารถตั้งเป็นหนึ่งหมู่บ้านได้อันนี้ก็ในส่วนของข้อที่7ก็จะเป็นเกณฑ์เรื่องของความห่างไกลนะครับ กอไก่3บ้านขอไข่5บ้านคอควาย10บ้าน งองู12บ้านจอจาน20บ้าน คำตอบที่ถูกต้องคือข้อไหนครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คือขอไข่5บ้าน ต่อไปข้อที่8 หลักเกณฑ์การตั้งหมู่บ้านตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2539 กรณีเป็นชุมชนหนาแน่นข้อใดกล่าวได้ถูกต้อง ชุมชนหนาแน่นนะครับ กอไก่มีราษฎรไม่น้อยกว่า 1,200 คน ขอไข่มีบ้านไม่น้อยกว่า 240 บ้าน คอควายนะครับ เมื่อแยกหมู่บ้านแล้วต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่า 20 หมู่บ้าน อันนี้นะครับสูตรตามที่ผมเคยคุยให้ฟังก็คือเราเอาเรื่องของหมู่บ้านนะเราเอา 1,200 เป็นตัวตั้งเอาไว้ก่อน 1,200 นี่ก็คือกรณีเป็นหมู่บ้านหนาแน่นแล้วเมื่อแยกหมู่บ้านแล้วก็หาร2นะครับหาร2ออกมานะครับเพราะฉะนั้น เมื่อแยกหมู่บ้านแล้วมีราษฎรนะครับ จำนวนกี่คนครับ 1,200 ก็เหลือเท่ากับ600 คน จำนวนบ้านหาร2จาก240ก็คือ120 คนเพราะฉะนั้นเมื่อแยกหมู่บ้านแล้วต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่า20บ้านตรงนี้นะครับ เป็นคำ ตอบที่ผิดเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้ององูนะครับข้ององูเป็นข้อที่ถูกต้อง
ก็จบลงแล้วสำหรับเนื้อหาที่นำมาพูดคุยกับทุกๆคนในวันนี้ รับชมรับฟังแล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารในคลิปต่อๆไปและเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ